แต่หมายถึงไม่ควรจะมาไล่ล่าประชาชนคนบริสุทธิ์เขาแล้วที่มึงออกมาเป็นปีเป็นชาติมามาด่าไอ้บอดต่อสู้เพื่อประชาชนมันหมายความว่าไงมึงยัดประชาชนเข้าคุกหนึ่งหนึ่งสองให้พ่อบอดมึงนี่คือมันคืออะไรคะ
มัน มันบอกว่าแค่สามคน <laughs> เดี๋ยวต้องยุให้แม่งเดี๋ยวต้องยุให้เขาทำคลิปออกมาด่าบอดแล้วอย่างเงี้ยจริงๆ
มันจะ เออพี่มันจะกี่คนก็ช่างแต่มันมันคือมันไม่ใช่ไม่เข้าท่าแล้วโดยเฉพาะอีหนิง
เออใช่มันก็กล่าวว่าพี่บอกว่าไปปักปั๊มเขาทำไมมึงมีหลักฐานหรือเปล่าก็บอกว่ามี
เลย เออ เออมีหลักฐานมาก็ใช่นี่
เออก็บอกว่ามีมีบอกไอ้ไม่ดู
มึงไปกัดกันตั้งแต่ชาติไหนไม่รู้มึงเอากูไปเอี่ยวมึงไปกัดกับอีแมวมึงเอาเอี่ยว
มันบอกว่า มันบอกว่าใช้อวตารกดไลค์โน่นกดไลค์นี่ก็บอกว่าเขาติดตามอยู่
อ๋อคือประมาณว่าใครไปกดไลค์นี่ต้องหนึ่งหนึ่งเออเดี๋ยวต้องเตือนนะใครไปกดไลค์บ้านยายเพนนี่มึงระวังโดนยัดหนึ่งหนึ่งสองเออกูจะบ้าตายกด้
อืม โอ ยตายตายตายป้าหนิงตายหาแล้วจริงๆ
เออ
แต่จริงๆป้าหนิงคิดจริงๆเฮียจะไปจะไปเครียดทำไม <laughs> กูก็กลับเมืองไทยไม่ได้แล้วแล้วกูก็ไม่กลับอยู่แล้ว
ไม่ที่เครียดนี่คือเครียดตรงที่ว่าไม่น่าจะเปลี่ยน
เออพี่น้องพี่น้อง
ไม่น่าจะเปลี่ยนจากแดงไปเป็นสลิ่มไงพี่เสียดายไง
อันนี้อันนี้แค่ก็ยังยังดีนายอยู่ <laughs> ดีนายไป
นี่ อันนี้อันนี้น่าเสียดายเพราะว่าต้องอย่าลืมนะอิสลิมพวกนี้มันเหี้ยถึงขนาดเคยบุกบ้านบุกช่องตัวเองตัวเองเดือด
แต่ อันนี้เนี่ยพี่ก็บอกเขาแต่กี้เนี่ยพูดว่าเนี่ยแต่จริงๆนี่ไอ้เฮียมันไปติดต่อกับอีโซอี้ได้ยังไงไม่รู้อะไปมาไปไปติดต่อกับโซอี้ว่ะ
เข้า ก็เพื่อเอามาเล่นงานยายเพนปัญหาหลักเขานะตั้งแต่ก่อนก็ที่ได้ยินได้ฟังไอ้พี่ลีน่าเขาเล่า
เออเออเขาบอกว่าต้องการแค่เล่นงานในเพนเออก็บอก
แค่ต้องงานเล่นแต่กลายเป็นว่าชั่วโมงนี้ยายเพนก็ไม่ได้เดือดร้อนเพราะยายเพนเขาไม่ได้คบกับใครอยู่แล้ว
ไม่ก็บอกว่าเขาจะไปเขาจะไปเล่นงาน
คนที่เดือดร้อนก็คือคนที่ไม่ได้เกี่ยวกับยายเพน
ก็บอกว่าทหารจะไปเล่นงานผัวเขากับลูกเขาเนี่ยเนี่ย
โอ้ยพี่มันเล่นงานลูกผัวไม่ได้หรอกขนาดพ่อแม่พี่นันจะไปทำอะไรเขาได้ เล่นงานอะไรยายเพนมันก็ไม่เคยด่าเจ้าตัวเป็นๆเออมันจะทำอะไรได้พี่ต้น แต่ดันมาทำคนที่เขาไม่เกี่ยว
เออไอ้ความไปความมาป้าหนิงนะไปมาไปมานะไอ้คนที่มันลีกชื่อพี่เนี่ยเนี่ยตอนนี้เนี่ยเนี่ยทำให้เขายุไงเขาก็บอกว่า
พี่ไอ้เรื่องนั้นไอ้เรื่องนั้น